สมุด รีบไปเร็ว ไป สมุดพวกผู้คุม รีบไปที่หอคอยเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วทุกคน
เชี่ยมันตามมาแล้ว
จะถึงแล้วข้างหน้า เร็ว ไป ยันไว้ ยันไว้ ทุกคนช่วยกันดันเร็ว
พาย ใช้กุญแจไขทุกประตูเลย
ผู้เล่นใช้กุญแจเปิดประตูทางออก
ขายหมดแล้ว
เข้าไปก่อนเลย แก่นนายไปก่อนเลยฝากอ้อมด้วย
ช่วยดันหน่อยดิวะ
ดัน เฮ้ยจะไม่ไหวแล้วว่ะรีบไปเถอะ เดี๋ยวนับ1 2 3แล้วไปพร้อมกันนะ1 2 3
สมุด
เชียดอน รอดแล้วเว้ย ออกมาได้แล้วเว้ย
นี่ พวกเรารอดกันหมดแล้วใช่ไหมอะ
แต่ว่า